เอาละฮะท่านผู้ชมครับคุณกำลังอยู่กับอาจารย์โจและแม่หมอตาลยานเทพนะฮะยังไม่ได้ไปไหนนะนี่คือราศีที่สี่แล้วนะฮะนั่นคือชาวกรกฎหวานแหววสดชื่นนะฮะกรกฎดีไหมไปดูกันครับเดือนนี้ฮะ
ค่ะเรื่องงานชาวกรกฎนะคะช่วงนี้การงานนะคะต้องระมัดระวังงานติดขัดระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน
เป็นไงบ้าง ครับ อืม
อ่างานอ่าสมมุติเป็นงานค้าขายมีการดิวอะไรกันไว้ระวังถูกหลอกถูกโกงการลงทุนอะไรระวังของมีปัญหานะคะช่วงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะกรกฎ
ครับ อืม โอ้ไพ่ขึ้นมาก็เป็น The Tower เนาะ The Tower ก็ให้ความหมายไม่ดีนะฮะใครสนใจเรื่องไพ่นะแม่หมอตาลเปิดสอนนะเผื่อเอาไว้ดูตัวเองดูพี่ดูน้องเป็นกิจกรรมสนุกสนานหาเป็นอาชีพก็ได้นะครับอ่ะไปกันต่อเรื่องเงินจ้า
ค่ะ เรื่องเงินนะคะช่วงนี้นะคะการเงินนะคะมีโอกาสได้เงินมาจากหลายทิศทางนะคะไม่ว่าใครทำโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากไพ่ใบนี้นะคะจากยานพาหนะนะคะการเงินเข้าหลายทางค่ะ
อืม ครับ อืม ใครมองหารายได้ที่สองมีโอกาสแล้วนะฮะ
อ่า
เรื่องความรักจะแม่
เรื่องความรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะต้องเดินทางเพื่อไปจีบกันบ่อยหน่อยๆนะคะลดการตึงเครียดภายในครอบครัวการเกิดปัญหาอะไรนะคะช่วงนี้นะคะแนะนำอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
จีบกันหน่อย
อ่า
บ่อยๆหน่อย
อ่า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 
ส่วนคนโสดนะคะเดินทางไปริมน้ำไปริมทะเลไปภูเขาน้ำตกที่เกี่ยวกับใกล้น้ำมีโอกาสพบคู่พบคนถูกใจนะคะ
ครับ อืม อ่าอ่า บางแสนหัวหินภูเก็ตต้องเข้าแล้วอ่ะเรื่องถัดไปเลย
ใกล้ๆใช่ค่ะ
สุขภาพเป็นไงบ้าง
สุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะใครที่กำลังรอวันหายป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสหายขาดนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะคะสุขภาพก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ช่วงนี้แข็งแรงนะฟิตเปรี๊ยะเลยนะครับอ่ะ
แรง
เรื่องสุดท้ายครับเรื่องโชคลาภมีไม่มีโอ้โหไม่เด่นนะ
ไม่มีค่ะ โชคลาภไม่โดดเด่นในช่วงนี้ค่ะ
อ่ะ พอแบบเบาๆพอนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากมีโชคนะครับไปขอพรองค์พระพิฆเนศไปขอพรองค์พญานาคท้าวเวสสุวรรณดวงท่านก็เปิดก็มาแรงนะองค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานพรให้นะครับรวมถึงการทำบุญเสริมดวงครับไม่ว่าจะเป็นทำบุญในเรื่องของทุนการศึกษา
ให้ดวงเปิด
นะครับซื้อโรงศพถวายโรงพยาบาลนะครับหรือว่ามูลนิธิต่างๆก็เป็นอานิสงส์ที่ดีนะครับเลขนำโชคทิ้งท้ายครับตรงนี้ครับหนึ่งเก้าแปดหกเจ็ดสี่ครับและนี่คือชาวลัคนาราศี กรกฎนั่นเองครับอ่ะว่ากันไปครับ
จำไม่ได้อะ
ท่านผู้ชมครับเรามาถึงราศีสิงห์ครับเรื่องรถเรื่องบ้านจะเข้าหรือเปล่ามาลุ้นกันกับคำทำนายนี้ครับ
ค่ะ งานดี happy มีความสุขนะคะใครที่เป็นนักลงทุนวางแผนนะคะเป็นนายทุนนะคะมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรงอกงามดีค่ะส่วนคนที่ทำงานราชการทำงานประจำนะคะมีโอกาสที่จะ
อืม
happy มีความสุขได้เลื่อนขั้นด้วยตำแหน่งค่ะ
โอ้งานดีการเรียนดีอ่ะมาถึงเรื่องเงินสดใสไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ การเงินได้ The Sun นะคะ The Sun บ่งบอกถึงว่ามีโชคมีลาภอาจจะได้ อ่าอาจจะได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้ที่ดินใหม่นะคะแล้วแต่ท่านพอใจอยากจะใช้เงินซื้ออะไรเลยช่วงนี้เงินดีค่ะเปย์ตัวเองหนักมากเงินดีค่ะ
ครับ อะฮะ โอ้โฮ รถใหม่นะครับ หรือว่าใครอยากได้ยุรงยุโรผมว่าข่าวดีแน่นอนครับ อ่ะไปกันต่อครับในเรื่องของความรักนะจ๊ะ
ใช่ ไพ่ลงทุน
อืม
อ่าเห็นไหมคะงานดีเงินดีความรักดีเช่นเคยค่ะความรัก happy มีความสุขดีนะคะใครที่จะลงทุนเกี่ยวกับคู่ครองซื้ออะไรร่วมกันช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีราบรื่นดีมากค่ะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะก็
ครับ อา ครับ อืม
ลองดูซิหันซ้ายหันขวาเจอเปล่า
อืม อืม แฟนจะช่วย คู่ครองจะช่วย จะสนับสนุนกันไปนะครับ เรื่องถัดมา เรื่องนี้ก็สำคัญนั่นคือเรื่องสุขภาพแม่หมอจ๊ะ
ค่ะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบภายในนะคะระบบสืบพันธุ์ต่างๆการปวดท้องนะคะการเอ่อเขาเรียกว่าระบบเลือดลมช่วงนี้ก็ต้องรักษาดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีกันหน่อยค่ะ
อืม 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 ครับอ่า โรคทางเพศสัมพันธ์ก็ ก็
ต้องระมัดระวัง
อาจจะเกิดได้นะ
อืม
อ่ะ เรื่องสุดท้ายนะครับที่จะพยากรณ์กันนั่นคือเรื่องของโชคลาภนะครับ เอาว่ากันมาฮะ
โชคลาภไม่โดดเด่นในช่วงนี้นะคะไปเด่นเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินที่กำลังทำอยู่ค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ การเสริมดวงขอพรนะครับ ขอพรองค์พระศิวะ ขอพรองค์พระแม่ลักษมีบอกเงินบอกทองกันเลยนะฮะ การทำบุญครับ ไปทำบุญหนึ่งเลยฮะ ทำบุญโรงพยาบาล อานิสงส์ก็จะดีครับ ไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าก็จะดีงามครับ เลขนำโชคคือ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ยังอยู่กับพวกเรานะครับ นั่นคือชาวลัคนาราศีกันนะฮะ โอ้โห กันเขาบอกว่าดวงแรงจริงไหม ต้องไปดูไพ่กันนะฮะ ว่าไปฮะ
งานนะคะ happy มีความสุขดีนะคะใครทำงานเกี่ยวกับทนายนะคะแอร์โฮสเตสนะคะสจ๊วตนะคะทำงานประจำทุกงานเลยนะคะช่วงนี้งานดี
ครับ ครับ อืม
happy ไม่มีอะไรน่ากังวลใครที่ผ่านอุปสรรคมาก็มีโอกาสที่จะ
อือหือ อืม
ผ่านไปได้แก้ไขไปได้
อืม
ส่วนการทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะต้องวางแผนเกี่ยวกับการออนไลน์เป็นพิเศษหน่อยนะคะ
อืมอืมอืม โอ้โห งานดีงานประจำดี มิกิมันคือไพ่อะไร Justice เนาะ Justice เรื่องของคดีความนะ
ใช่ค่ะ
ใครมีคดีความช่วงนี้อยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ อ่ะ เรื่องเงินต่อเลย
เรื่องเงินนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการหมุนเงินไม่ทันนะคะช่วงนี้จะตึงๆหน่อยใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังรอบคอบด้วยนะคะ
ครับ อ่ะ วางแผนการบัญชีแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ เรื่องสุขภาพจ้า
ความรัก
อ่ะ ความรักก่อนก็ได้
ความรักอยู่แล้วค่ะ happy มีความสุขคนที่มีครอบครัวมีลูกหลานบริวารดีนะคะส่งผลให้ครอบครัวท่านนะมีความสุขดีส่วนคนโสดมีโอกาสได้ออกเรือนอ่า
ครับ อืม อ่าเป็นดวงสละโส
ได้ได้เป็นดวงสละโสดในช่วงนี้ค่ะ
ด โอ้โห ข่าวดีแล้วนะฮะ
อืมต้องไปออกไปเปิดตัวบ้างนะคะอย่ารออยู่ที่บ้าน
โอเค อ่ะ กันต่อในเรื่องของ
สุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบเอ่ออ่าหลอดลมนะคะการพูดคุยเจ็บเจ็บคอนะคะเจ็บต่อมทอนซิลนะคะอ่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะพูดเยอะเจ็บคอเหมือนหมอตาลจะเป็น
เป็นไงบ้าง อืม อืม พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> เออ
ค่ะ
อ่ะ เรื่องของโชคลาภมีไม่มี
โชคลาภช่วงนี้นะคะมีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ให้ท่านขอพรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ว้า
เดี๋ยวให้อาจารย์โจแนะนำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมูยังไงให้ปัง
ไปไหว้พระพุทธชินราช ไปขอพรศาลพระหลักเมืองนะครับ ก็จะเสริมเรื่องของโชคของลาภเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เลขนำโชคขึ้นหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกห้าครับและ การทำบุญครับ นอกจากเราไปขอพรแล้วนะฮะทำบุญด้วยการซื้อน้ำดื่มถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ หรือว่าทำบุญกับคนยากไร้ ก็จะเป็นอานิสงส์ให้กับชาวลัคนาราศีกันครับ ดวงโชคดี มีความสุขนั่นเองครับ และนี่คือชาวราศีกันในเดือนสิงหาคมนี้ครับ